Channel ครับ Termkhvamzap มื้อนี้ไป มามื้อนี้เรามีเมนูเด็ดครับ นะครับ เมนูก๋วยจั๊บเวียดนามครับ ก๋วยจั๊บญวน นะครับส่วนผสมของเขาก็จะมีครับเส้นก๋วยจั๊บครับ นี่ล้างมาอย่างดีครับผมเลือดหมูครับ ย่างแก้วเลย นะครับกระเพาะหมูอีกโอ้ยนะครับหมูยอครับผม อันนี้หอมมันเสื้ออันนี้มีรากผักครับเขาใส่ไปตอน รากผักใส่ไปตอน ต้มครับ แล้วก็หมูบด ว้านะครับ เต็มๆที่ขาดไม่ได้เคยอันนี้กระดูกหมู นะครับกระดูกหมู ที่ขาดไม่ได้ก็คือครับชุดนอนนาเขา นะครับชุดนอนนา หม้อเดือดแล้วครับผมบูเดือดครับเติมเกลือเลย ใส่เกลือลงไปครับ แซ่บ โอ้หัวไฟดีวะ เติมหมูครับวันนี้ โอ้นี่ไม่ได้เอาซ้อนมาเนาะ อ่า นะครับเติมไปเลย อ่ะ ปลาหม้อครับ ไม่อะไรอ่ะ แล้วก็ นี่ครับรากผักชีครับรากหอมป้อม ซอยเข้าไป ใส่แบบหอมครับ ปิดฝาหม้อ เดือดแล้ว มามันที่ใส่เสร็จก๋วยจั๊บ ไปแล้วครับ ให้ก๋วยจั๊บ ใส่ลงไปกันครับ ใส่เลย นี่ บรรยากาศสบายท้องครับสด มันว่าใส่อย่างกับผม เคี่ยวกระดูกหมูนัวๆครับใส่รสดีกับเกลือ นะครับ นะครับ นี่นะครับน้ำเส้นมันเริ่มนั่นแล้วครับผมโอ้ยสดครับน้ำเส้นใหญ่ยังไง นะครับว้า ลงมีใส่น้ำไปน้ำเลย หมูยอไปน้ำเลยครับผม ใส่หมูยอไปน้ำ หมูบดค่อยใส่สุดท้ายครับ ใส่อะไรมันสุกรสนะ มันต้องการให้มันนั่น แต่ก็เป็น เลือดหมูครับ ใส่ไป ผู้ใดอยากใส่ลูกชิ้นก็ใส่ไปเลยครับ อ่าไม่ได้ใส่ลูกชิ้นบ่เนี่ย เพราะว่าเขามีที่เด็ดครับกระเพาะหมู ใส่ลงไป ได้การครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อ Channel Termkhvamzap ครับ กดไลค์ให้นำแหน่ กดติดตามกด Subscribe ครับให้นำแหน่ ก็ได้นั่นครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็โควิดครับบ่ได้ไปไสเลย มา เติมความแซ่บครับมื้อนี้บายต่อได้แล้วผมมีใส่หมูบดไปแล้วเด้บาดนี้เห็นว่าเสียมันได้แล้ว เมนูนี้ครับ จับยวนครับผมเมนูง่ายๆเลยนะครับใส่หมูลงไปแล้ว หมูนี่ผมหมักไว้แล้วครับหมักหน่อยนึงผมไม่ได้ใส่ยังได้หมักง่ายๆครับ ใส่ลงไป หยอดเป็นก้อนไป หยอด หยอดอย่างเดียวครับผม ปานหยอดผู้สาวไปแล้ว มาครับนะครับเมนูนี้ ใส่เดียบกินยามมื้อเช้าโอ้ยสบายท้องครับ มีไข่ดาวพร้อมมีไอ้ยังก็ฮอทดอกบ่มันฮอทดอกยังก่อนนะ ไอ้ยังก่อนนะไส้กรอกบ่ นะครับ ใส่ได้คือกันครับ บ่ได้ใส่ดอกว่าเฮ็ดคนละชุดนะครับมากินแบบนี้ แซ่บ บ่ได้กลับบ้านครับลูกสาวก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดสู่ลูกสาวกิน เดี๋ยวได้กลับบ้านกัน เบ็ดก็บ่ได้ไปใส่ปีนี้โอ้ย นะครับ เครียดหลายเด้ นี่มีหายไปเนาะโลกอันนี้ก็เลยครับโอ้เป็นกำลังใจทุกคนเด้อ นะครับดูกันไปเฮา อ่า ไว้นั่นไปครับช่วงนี้ก็วิกฤตนะครับ หลายอย่าง ผมอยู่นี่ก็เขาเจ้าก็ สองทุ่มนี่ก็ร้านค้าก็ปิดแล้วนะครับ นะ ใส่ เบิด พอดี อืมนะครับว้าย นะครับขาหมูสุกแล้วเขาก็สิเอาเลยแล้วครับบัดนี้ ว้ายได้ละมานะครับเปิดหม้อแล้วโอ้มึงหน่อยใส่ตีนเนี่ยเปิดหม้อแล้วผมได้การแล้ว นะครับผมขอซิมกันวันรสชาติมันได้บ่ นะครับอืมเป่าเด็กหน่อยครับ หมอห้องหน่อย อืมครับน้ำ เป่าอีกหน่อยครับเป่าอีกหน่อย อืม สุดยอดแล้วครับเนี่ยโอ้คักเลย ผู้ใดมักพริกผงก็เติมพริกผงครับ โอ้ได้กันครับว้าโอ้โหดโพดเอาอีกมา โอ้สุดดีหลีสุดสุดคัก สุดสุด อืมรสชาติได้คักอีหลีโอ้ นะครับปิดแก๊สเลย ว้ายเฮ้ยแค่กี่เหลียผมเมนูแนะนำ ผมแก๊สยวนครับผมใส่ครับหลายอย่างครับมื้อนี้ นะครับ มีหมูยอครับหมูบด เลือดหมูครับ กระเพาะหมูครับผมกระดูกหมู นะครับแล้วก็ใส่ อ่าหลัก หอมหอมป้อมครับไปน้ำ
เฮ้ยมานั่งนี้
มาครับวันนี้ ตอนกินแล้วมาครับก็ใส่แต็กมาแล้วครับผมให้ได้กินไปทาน
โนแล้ว
อ่าเอาถ้วยได้ถ้วยได้
สวยไหม
ถ้วยใหญ่มั้ยถ้วยใหญ่ปะ
เอา
ใหญ่ใส่ปะถ้วยใหญ่
ไม่ได้หมด
บอกบอกให้เลยถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่ก็ใส่แต็ก
ขอกินอันนึงได้ไหมไม่เอา
เฮ้ย ได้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 หมดเลยนะครับเบิงเบิงครับผม
บอกเขาไม่ได้กิน
นี่ทาถ้วยว่าครับคือมาตักแล้วครับผมน้ำ
อ๋อกินอะไร
นะครับ
อ๋อกิน
โอ้ยเบิงเส้นครับผม
กินอะไรอ่ะ
บ่อืดพร้อม
สุดยอดครับผมนี่ละ
เส้นสวยงามเส้นใส
อ๋อ
บ่อืด
ลดราคาเนี่ย
ตักนะครับกับใส่แตกเอาหลายสมัยนี่อ๋อ
ขอขอ
นี่
ยี่ห้อนี้นูเทลล่าไง
กระดูกอ่อนหลาย
เอา
กินมึง
เอาแฮนด์มักแฮนกระดูกตัวเนี่ย
นูเทลล่ากินกับขนมอ่ะ
โอ้ บบอกเยี่ยสายแฮนด์นั่นเนี่ย
ๆโอ้ยปกติลาไก่ก็กินกับน้ำเนี่ย
กินอะไรเนี่ย
อืม
กินกับขนมปังกินกับแบบขนมเหล็กก็ได้เป็นช็อกโกแลต
หัวกระดูกว่าท่านอ๋อครับให้กรอบนะ โอ้กระเพาะอ่อนเขาอยู่ใส่เนาะนี่
อยู่ในบิ๊กซี
นี่ครับกระเพาะอ่อน
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
หืมมันกระเพาะอ่อนกระเพาะอ่อนหมูครับ
เนี่ยตักกินนี่นะว่า
เดี๋ยวให้กรอบ
นี่ไง
ซ้ำยังไงครับผม เอ
อ๋อไอช็อต้ไป
ยใส่ เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำครับผม บ่อืดเลยครับเมนูนี้ผมแนะนำเลย นะครับเดี๋ยวจะให้ก๊อปปรุงแบบนั้นเดี๋ยวผมใส่ หอมไปน้ำนะครับมาเอ้ยครับมึงสีสัน
อร่อยเบง
จัดให้ก๊อปสายสเต็กเลยครับ เดี๋ยวเขาจะปรุงอย่างเขามากกว่าพริกเขาใส่พริกกันครับ มาใส่กระเทียมดองไปน้ำ เทียมดองโอ้ใส่หลายบ่ได้ครับมันจะเบื่อ ไม่รู้เนาะใส่นี่วะนี่ใส่ปะ
หน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงค่อยไปกิน เอาพี่วอมพี่ไม่กินเหรอ
ครับพอได้กินครับอ่า อ่า นะครับ วันนี้มาเบิง ตอนกรอบไซส์สแต็กครับ ปรุงนะครับเครื่องเขาโอ้ยบักแตงบักแตงกิ๊กๆไปเอาบักแตงให้ตัวนั้นมาดู นะครับไปเอาบักแตงไม่แน่ตัวนั้นนะ นะครับเบิงกรอบใส่บักพริกไปครับผม มันยังมีอย่างเนี้ยเนี่ยกรอบเนี่ยโอ้บังเนาะบัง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 เพิ่น
นี่ครับ
ใส่ซอสอะไรเด้อ
มี เขาเอิ้นกะหล่ำบ่
กะลำกะลำ
เออกะหล่ำ
มากะลำ โอ้โหใส่พริกครับผมเบิ้งครับผมมาอุ้ย มาครับตอนกินแล้วครับกับกับสายสเต็กครับผม โอ้ยมาแล้วเลิกงานมาครับผมนะครับเบิ้ง ที่ผมตักให้ของยานี่ครับก็ใส่พริกเข้าไปครับผม โอ้กินกระเพาะหมูครับ อือหือนะครับนะครับผมแล้วกับผักพันเขาอย่างนี้นะครับผมมีพริกป๊อกมีแตงแซ่เย็นๆโอ้ใส่หอมไปอีกครับผมแล้วก็กระหล่ำครับผมนะครับอันนี้ก็เครื่อง
อืม เกิดว่าอาจฟ้าบึ้ม
เขากินครับผมเดี๋ยวมาติดตามครับผม กับสายสเต็กแดก
บ่ขี่จักรยานอีกบ่มื้อนี้
ว้ายมาเจอครับผมแต่งแล้วนี่อ่ะจัดเลยครับจัดเลยจัดเลยโอ้เป็นแต่แซ่บไร เมนูนี่เมนู
หิวหิวบ่อะไรมื้อนี้
อืม
คอแห้งคอแห้ง
เอาไงเอาสดไอ้เพิ่นเบิ่งเนี่ยโอ้ตักไม่เพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ยสดกันเลย นะครับโหดๆนะเอามีจานรองอยู่ อืมกับพริกป๊อปกับนี้ครับผม นี่ นะครับกินกับ พริกป๊อป เพิ่นบ่เห็นมาได้เอียงเอียงให้เพิ่นเห็นเนี่ยบูซ้ำบักไงเพิ่นบ่เห็นปานใด <laughs> เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับให้เบิ่งอย่างจังซั่น อ๋อ นะครับ เด้อขออนุญาตเด้อบัดนี้ นะครับเบิ่งกรอบด้วยกับปีครับผม อืม นะครับใส่กับผักครับผมครับก๋วยจั๊บญวนครับเอาสดให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย โอ้ยนะครับมีกระเพาะหมูพร้อมนะครับเบิ่ง อืม แต่ว่าผมว่ามันไปทางเผ็ดหลายพอจนแดงเว้ย <laughs> นะครับคนมักแบบนั้นเขาจะกินแบบนี้เนาะเอารสอือหือ นะครับ โอ้ย
อืม
น้ำไหลน้ำแล้ว
สดร้อนๆช่วง
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว อืม อืมนะครับสด นะครับ เครื่องครับมีกับปีพร้อมเห็นไหมครับกับปี นะครับ เอาไปกินกับครับผมกับแป้งอืมเมนูนี้ก๋วยจั๊บญวนแนะนำครับ โอ้คนตักกระดูกครับ มุมกระดูกอือหือ โคตรโพเห็นไหมครับยุ่ย ขนาดเขาต้มมาโดนเนาะครับเนาะ
อืม
บ่ปากเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
หิว
โอ้โห
ปากไว้
เออ เจอเมนูก๋วยจั๊บญวนครับผมเน้นๆเลย โอ้เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เบิ้งกอบใส่สเต็ก รับประทานนะครับ โอ้โห นะครับ โอ้ผมขออนุญาตตั้งกันได้เลยเอาให้แบบเน้นๆเลยครับผม เบิ้งกรอบเน้นๆครับ โอ้เดี๋ยวดึงออกมาอีกหน่อยครับ ด้วยกับปีครับผม บู คักอีหลี
อืม
แสบคักแสบเนี่ยครับผม โอ้เบิ่งครับเบิ่งกระถ้วยนะเบิ่งเส้นครับผม ว้ายโคตรโคตรโคตร โอ้ ข้าก็อยากน้ำเลยเว้ย เด้อเด้อเจอกูบ้าง โอ้ ต้มน้ำเดือดอะไรอุณหภูมิอะไรปะเนี่ยอธิบายก็จะว่าไงกินไปน้ำน่ะ ฮะ
โอ้มันนี่อธิบาย
ไอ้ทฤษฎีทฤษฎีที่เกิดมันก็ฟ้ามานะเฮ็ดตามทฤษฎีก๊อปเนี่ยนะ ไม่ยังไงกว่าไม่ยังไงสมัยนั้นน่ะสมัยนั้นไปต้มต้มน้ำนะต้มน้ำว่าไงกว่าอุณหภูมิว่าไงกว่าจะเข้าใจกว่านะร้อยเข้าใจกว่านะร้อยหนึ่ง
ร้อยสององศาฟาเรนไฮต์
จุด บัวบัวร้อยสองอืม
ความ ใน ในระดับอากาศความร้อนในในความชื้นในอากาศนี่ประมาณอ่าเท่าไหร่วะความชื้นในอากาศจำไม่ได้
ผมไม่เอามีความในโอกาสพ่อหมดนี่
มีครับมีมีผลเหมือนมีผลเหมือน
ต้องย่อมมันนั่นว่ะ โอ้มันต้องมันนั่นว่ะการต้มก๋วยจั๊บดีนะ
นะครับ มาครับ
โอ้
สูงจากระดับน้ำทะเลสองหมื่นฟีต
บัวมันต้องมันนั่นน่ะไอ้
นะครับ มาครับ
นี่อุ้ยแต่ว่าอันนี้ใส่ใส่แก๊สต้มนี่มันยังรสชาติยังไม่ได้แมันบ่
แม่นครับ
คันใส่ ฟืนมันบ่ฟืนนี่มันหยีมันหยีได้กว่านี้มันบ่
แม่นครับต้องเป็นฟื้นจากต้นโอ๊ก
โอ้โอ้ความพุ่นน่ะ โอ้สมัยนี้แน่นอนเนาะนี่เนาะ สมัยตะกี้เป็นบ่นี่ไปใส่แม่ไปต้มต้มหลายเลยสมัยตะกี้เนาะ
นะครับ
ต้มเขาตัวเขาอ่ะ
วันละ ไม่ตัวเขาตัว
โอ้ โอ้ ว้าวตอนตอนตอนโอ้ไปกินมันจะแซ่บมากเลย
เรากระดูกเอาหมดเลย
มาครับเบิ้งกรอบว้ายลืมบอกแคบหมูใหม่เพิ่งเอาแคบหมูใหม่ครับผม
เติมลงยานี่
เก็บแตงครับผมกินกับกะปิ นะครับ ใส่ได้อีดีก็ใส่สเต็กใส่เข้าไปครับผมอืม ไปเติมมาแล้วนี่ครับผมเนี่ยอื ม ได้การนะครับเบิ้งกรอบใส่สเต็กกินต่อไปครับผม อือจากนี้
อือหือ
อืม เอาโอ้โหเติมหมูพริกอีกครับผม อืม สุดอีหลี
ความชอบส่วนตัวนะครับบ่แม่นแห้ง
อืม ขยับไปก่อน นะครับ เออ สดเลือดครับผม เบิ้งเส้นครับผม ใส่ผักไปครับ ผักเนี่ยมันขาดไปอีหลีบ้านนี้ครับผม กับกะปิครับผม แต่ว่ายังบ่สุดยอดทำ กะปิตากบักนาวเนาะ เอา นะครับผมกับใส่สแต็กกินเติมมาแล้วครับผมกระดูกเหลือผู้เดียวเว้ยกินนะว่าเหลือไว้ผมแล้วนี่ อันนี้ครับ เบิ้ง ตักนะครับบ้าใหญ่เบิ้งจังครับ โอ้ย กระดูกหมูครับผมต้มมาโดนมาไหน อืม นะครับ แซ่บครับ อืม นะครับเมนูนี้เฮ็ดกินได้ครับก๋วยจั๊บญวน เดี๋ยวระวังล้อล้อของสายก๊อฟสายสแต็กกินอยู่เขามาเบิ่งมา ในหม้อเต็มเต็มหม้อมันเหลือเท่าไหร่ครับ โอ้โห นะครับผม แซ่บดีอีหลีนะครับ โอ้นะครับ เห็นปะเอาเดี๋ยวผมปิดไว้ ให้ไปเบิ่งก๊อฟสายสแต็กกินครับเปิดพัดลมใส่พร้อมครับผู้เดียว อือหือ นะครับมีแคบหมูใส่ไปพร้อมอือหือ ครับเมนูสบายท้อง อืม คักอีหลีครับผม เมนูนี่ ก๋วยจั๊บญวน นะครับเบิ่งเส้นโอ้โหดู อือหือ ยกให้เบิ่งครับเน้นๆ กระดูกหมูครับ เนื้อ จังๆแล้วผม เออ อ๋อนะครับไก่ซ้ำนะครับผม
อืม
<laughs> จะได้หูถ้วยตามสเต็กว่า แฮนโอ้สุดยอด
มันแน่นอนเลยอ่ะ
อืมนะครับ ผักอีหลี แซ่บครับเมนูนี้ นี่ก็ผักครับสบายท้องดีครับผม การนั่น ตื่นมาเมื่อเช้านี่สบายโอ้ครับตัดนะครับผม โอ้ยผมก็หิวแล้วล่ะไม่ไหวแล้ว
มีบุญมีงานโทรกันเลยนะครับไปไหนไปปากเปล่าส่วนเท้าไปหาเอาข้างหน้า
มา <laughs> กินอย่างเดียววะ <laughs> ผักกิหลีครับใส่ผักไปน้ำอ๋อ
นะครับ อืม
บรรยากาศมันได้เนาะ
มันก็สมควรอิ่มเลยล่ะว่า
อืม เดี๋ยวถ้วยไว้เพิ่นเบิ่งงานอ่ะ
เติมสองเทื่อ
เกลือ หม้อผมจนเบิดแล้ว
โอ้อิ่ม
อืม เอา
วันนี้ผมก็ขออนุญาตไปนอนขืนอืดก็แน่เลย
ขึ้นอีกก่อน
โอ้ยอิ่มแล้วหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
เดี๋ยวนะ ครับผม
กินแล้วนอนพักผ่อนกับยากินแล้วนั่งปวดหลังตายห่าบ้าจะนอนละ
อืม อืม อ่ะนอนโอเคครับผมเอาสดบวกสุดท้ายนี่มันเหลืออยู่น่ะเสียดายของ
ไปแล้ว มา
อืม นะครับ อ่ะหยิบกันแล้วครับผม ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะ
เอาคือยัง คือยังว่าเด้อยิ้มก็ละบุญยิ้มแล้วได้เมียน
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวดิ ไอ้เฮียเดี๋ยวดิ เอ้าไปแล้วเอ้าไปเสยไปเสยไปเสยเอาไอ้เฮียแม่งขึ้นบ้านเสยเอ้า เอ้ย ก๊อฟ
นอนแล้วนอนแล้ว
โอ้บัดนี้ผมต้องมาเก็บครับบัดนี้ไปที่ตวนเฮ็ดให้กินแล้วก็เก็บเอง อืมเฮ็ดเองเก็บเองนักเลงพอ